สวัสดีค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ลูกน้ำผู้สาวขาเลาะค่ะ
บอกแบบนี้
มื้อนี้กะสิเดินทางไปบ้านลูกสาวอีกมื้อหนึ่งค่ะ วันนี้วันที่ 30 เฮาเล่นอยู่อุทุมพรเนาะ วันนี้เล่นอยู่ที่อุทุมพร ห่างจากงานเมื่อคืนบ่ไกลค่ะ บ่ไกลปานใดนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ทางบ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ เพิ่นเลี้ยงเพล เพิ่นทำบุญเลี้ยงเพลอยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เฮาก็เลยสิเดินทางไปร่วมนำลูกสาวค่ะ บัดทีนี้ตอนแรกว่าสิพากันมา เข้ารีสอร์ทแล้วว่าสิพากันมานอนต่อ ลูกสาวถามหาค่ะ ก็เลยต้องออกมาก่อน ออกมาก่อนเวลานะคะ สินำไปบ้านลูกสาว ลูกสิว่าจั่งใด ถ้าพ่อกับแม่ ถ้าพ่อฮักแม่ฮักไปถึงบ้านช้านะ ลูกสาวสิว่าจั่งใด ไปเบิ่งกันจ้ะ อันนี้เป็นทางเข้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
แต่ว่าเขาบ่ได้ เขาบ่รู้จักเฮา
บ้านหนองคู อย่าลืมงานวันที่ 12 มกรานี้นะคะ จะถึงนี้ มาแน่นอนค่ะ กับทีมพ่อฮักแม่ฮักน้องอิ๋งกับทีมงานนี้มาแน่นอนค่ะ วันที่ 12 นี่บ้านลูกสาว บ้านหนองคูตรงไป
บ่ได้ความเข้าเฟซบุ๊กครับ
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายก็สิเป็นบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง
เลี้ยวประตูโค้งก็ได้
วัดบ้านหนองคู
วัดหนองคู นี่ล่ะ
มาเฮียนอีหล่านี่เด่นเด่นเนาะเนี่ยเนาะ เด่นมาก เด่นแฮงเนาะ
คือเลี้ยวซ้ายเข้าเจอเลย
อันตรงนั้น มื้อนี้เห็นต้นวิมลชัย ไปถึงบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง
มาอยู่เด้อ เอามากันเด้อ
มื้อนี้นะคะ มื้อนี้ถ้าลูกน้ำกับพี่หนิงนะคะ ถูกหวยนะคะ ถ้ามื้อนี้ มื้อนี้นะ ตอนแลง ถ้าลูกน้ำกับพี่หนิงถูกหวยนะคะ มื้อแลง ถ้าถูกหวยก็ได้ทา เอาหยังก็ เอาขี้ของวาสนามาทาหน้า อ้า ว่าน่ะ
บ่มีหม่องจอดเนาะ เต็มหมดเลย FC
ก็ไปจอดหม่องเก่าเฮาพุ้นล่ะ
พอกันใช่
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
หมายของคุณอยู่ทางซ้าย ไปจอดตรงเก่าเฮา
พญาสร้างก็ที่ตัวนี้ ไม่ได้พญาสร้างคนนั้น
พญาสร้าง บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นบุญตาบักอย่างแฮงเลยนะ เป็นฝัน บ้าน
มาฮอดบ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วครับ เช้านี้ครับ
พอกันใช้มาพร้อมกันเลย
อ๋อ พ่อใหญ่กันไส้
เป็นคลิปเดิมเลยเนาะ
เราสิ เราเฮ็ดคลิปแกล้งพ่อใหญ่กรรชัยบ่
เซบี้โซเฟอร์
เฮาสิ
ดู
เสียฟรีโซเฟอร์
แกล้งผู้ใหญ่การใส่ปะ
ไปเฮาแกล้งพ่อใหญ่กรรชัย แกล้งอิหยังเราดีวะ
จะไป
ตุ่นวิมลชัย
เอามาถ่ายยัง
ป๊าด
ถ่ายรถบ้านเด้ของตุ่น
โอ้รถไหนตัวเนี่ย
พระเอกต้นวิมลชัยก็มา
รถใหม่
เฮาสิแกล้งอีหยังพ่อใหญ่กรรชัยดีเนาะ เดี๋ยว อย่าฟ้าวไปถ่ายคลิปกันแป๊บนึง เดี๋ยวเฮามาวางแผนว่าเฮาแกล้งพ่อใหญ่กรรชัย มื้อนั้นเราด่าหนูแหม มื้อนั้นเราอัดคลิปด่าหนูเต็มๆเลย ว่าไปเราเครียดว่าเราบ่ได้เสื้อ
บ่ได้เสื้อบ้านนี้
บ่ได้เสื้อบ้านฮักนี่ บ่ได้เสื้อตัวนี้นะ เราอัดคลิปด่าหนูแหม ด่า 8 นาทีด่าหนูผู้เดียว อีฝากคลิปนี้ฝากถึงอีน้ำ ลูกน้ำ อีน้ำต่อน้ำแตก น้ำเตียน น้ำหยังกะซ่าง <laughs> เอาแกล้งอีหยังพ่อใหญ่กรรชัยดีวะทุกคน วางแผนซอยเนี่ย
เสื้อตัวนี้ครับพี่น้อง
ย้อนเสื้อตัวนี้ล่ะนี่
เสื้อ
เนี่ยเสื้อตัวนี้ดิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีศรีสะเกษสร้างบ้านนะคะ ศรีสะเกษสร้างบ้าน สวัสดีค่ะพ่อไก่ สวัสดีค่ะ ศรีสะเกษสร้างบ้าน
มาจากไหนเนาะ
มาแต่ทาง ทางว่าล่ะ ทางชลบุรี กรุงเทพฯค่ะ เดินทางมาฮอดแล้วเมื่อวานค่ะ
น้องเพิ่นอยู่ในนี่ครับ กำลังจะออกมา
ใช่ไหม ลูกน้ำผู้สาวขาเลาะค่ะ
น้ำ เจ๊น้ำ เจ๊น้ำเจ๊น้ำขอบคุณแซ่บ
จ้า จ้า โอ้ย ว่าได้ เสื้อบอลนี่หนูบ่ได้กินอยู่เด้ เป็นคนบีบ แม่นบ่ค่ะ
เอาอีหล่าว่าอีหลีเด้ อีหล่าว่าแต่มาสายสิบ่ทันเพิ่นสัน
เพิ่นสัน
มาตรงเวลาบ่ครับ
เพิ่นก็เป็นห่วงพ่อคนนี้แหละ
จะถ่ายมือ
เออ พ่อคนนี้เนี่ยเป็น
สันก่อนได้บ่ค่ะ
ใช่ค่ะ ขนมเส้นค่ะ
ขนมสันขนมเส้นก่อน
อาบแล้วพี่เขาไปอาบ
ป๊าด คือหอม เบิ่ง
มันที่สลบสลายเนาะอีหล่า
ในขนมเส้น หนูจะบอกว่าหนูเป็นคนบีบเอง แต่ว่าหนูบ่ทันได้กินจ้ะ
เมื่อแล้วเมื่อวาน
ป๊าด
บีบใหม่เมื่อคืนนี่
อันนี้
เอามานั่งค่ะ ใครเป็นคนบีบ
อ่ะ กินขนมเส้นก่อนค่ะทุกคน อันนี้ฝีมือแม่ป้านางปะนี่
แม่น
ป้าสิลองกิน
ป้านางบีบเมื่อคืน
บ่
บ่แม่น ป้าวัน ป้าวัน
ป้าวัน
ป้าวันบีบเมื่อคืน
โอเค อ่ะ พี่น้อง ลูกน้ำจะฝาก พี่น้อง แอดมิน อ่ะ แอดมินบ้านเขียวทำงานค่ะ
ว่าอีหยังค่ะ
ไปเฮ็ดถ่ายคลิปค่ะ
โอ้ย ถ่ายคลิปจังไหน
ต่อเลยค่ะ เฮ็ด 8 นาทีเด้อ
อีหล่าพ่อฮักมาแล้วลูกนะ แม่บอกแล้วว่าอีหล่าว่า
ใช้อะไร
คลิปอยู่กับพี่โทน
ยังนะพ่อ
เออเดี๋ยว
บ่ได้เอาไปให้เพราะเราใส่ลังรถไป
ยัง
พ่อบ่รู้กันบ่ได้เอาเขาไปเปลี่ยนให้เลยเก็บไว้หลังรถ
เฮ้ยยังน่ะ
แม่เดี๋ยวไปตื่น
โอ้ย
เอาแม่เนาะอันนี้เนี่ย จับฉลากอ๋อจับฉลากก็ดีมากเลย
ไม่เห็นจะเห็นแต่สะอาดเนี่ย
ยังนี่
แรกเลย
โอ้ยพ่อ
จับฉลากได้แต่นี่
ขอโทษก็คือคนต้องซักพายล่ะคะ
จับฉลากไม่ใช่เรื่องเดียวไม่ใช่
จับฉลาก
ของขนมผมใหญ่นะระยะปลาขนมมันคือลายจัง
อย่าไปหาหมอกัน
เอากินแล้วแม่
ไปหาหมอให้แม่จับพอดีเลย
แต่ว่าได้ที่กินขนมบ่
เรื่องว่าขนม
ไม่ได้นอนกันหรอ
อีหลาคลิปอยู่น้ำพอขาวอีหลาคลิปอยู่น้ำพอขาวเด้อคลิปรุดคลิปรุดของพ่อน่ะพ่อขาวแล้วที่มาก็พออัน
XL ครับผมเสื้อ XL ว่างหนึ่งตัว ที่ผมว่าจะเอาให้นี่ไงโอ้โห
ขอโทษ
เจอซี่ไหน
นี่แหละครับ ผมใส่อยู่เนี่ย
โอ้สวย
เขาก็ผมก็เอามา
เยี่ยมไปเลย พ่อเอาคลิปให้ลาเบิ้งแน่
อันนั้นแหละที่ลาบานี่มาเบิ้ง
คลิปรุดนะเอาคลิปให้ลาเบิ้งแน่คลิปรุดนะ
เอาเบิ้งตัวนั้นก็ได้อ่ะอยู่ในนั้นเราอยู่จังสี่แหละล่ะเราอยู่จังสี่เราหนักหลับอยู่จังสี่
ดีมันก็ได้นะโดเอ้ยบ่โดนแป๊บเดียวเองขอถ่ายแป๊บเดียวเองมันตื่นแม่นิ้งน่ะไปปลุกอ่ะว่าตอนนั้นก็สิได้โดนกันอยู่ดอกน้อยนึง
เอา
แต่อันนั้นเอิญ
โน่
นี่ได้เราอันนั้นรับอยู่นี่นี่ได้นี่เหรอรับอันนี้ได้ตี
พี่นิ้งเกือบโดน
แล้วเราอยู่จังสี่
พี่นิ้งอะเกือบโดน เกือบมีคนทาย
อยู่หนาห้านกันเดาบนนางอยู่เลย ถ้าเดานางเดาก็จะเป็นแบบนี้หรอ
ที่แรกเราบ่รับเด้ว่าคือเรานั่งอยู่อีกเขาเดียวหันไปเรารับอยู่จังสี่เนาะเราก็อยู่จังสี่ว่าแต่เราว่าท่านได้รับ
เดี๋ยวเลยจงโทรศัพท์พอดี
เออ
อุ้ยสวยดูหมอใครเยี่ยม
ไอ้น้องน้องคนไหนเอ็นซื้อหยังที่ดึงเบียร์กับเดา
อันเดียวกันนั่นแหละล่ะนั่นเอง
กันนะ